สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่บ้านรวมสาระ จะพามารู้จักกับประโยชน์ของกาแฟที่มีต่อสุขภาพ และวิธีการดื่มที่เหมาะสมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักประโยชน์ของกาแฟกันก่อนนะคะ 1. ช่วยให้หายง่วง กระตุ้นการตื่นตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือขณะขับรถยนต์ 2. ช่วยในการเผาผลาญอาหาร สลายไขมันได้ 3. หากทานในปริมาณที่พอเหมาะ อนุมูลอิสระที่มีอยู่ในกาแฟจะช่วยให้แก่ช้า ชะลอการเสื่อมโทรม ไม่ให้แก่ก่อนวัย 4. ช่วยลดอัตราการเสี่ยงการเป็นโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ มะเร็งในช่องปาก 5. ลดอาการปวดหัวและไมเกรนปวดศีรษะ เพราะคาเฟอีนช่วยขยายหลอดเลือด ระงับอาการปวด ส่วนวิธีการดื่มให้เหมาะสมนะคะ 1. ดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ นั่นก็คือประมาณวันละ 2 แก้ว และควรดื่มให้ถูกเวลา โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดื่มกาแฟมากที่สุดคือ 10 โมงเป็นต้นไป และช่วงบ่ายก็คือบ่าย 2 เพราะคาเฟอีนจะช่วยกระตุ้นการตื่นตัวได้อย่างเต็มที่ 2. ไม่ควรดื่มกาแฟสำเร็จรูป เพราะในกาแฟสำเร็จรูปมีทั้งน้ำตาลและไขมันส่วนเกิน นานวันไปอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ควรชงกินเองโดยใส่นมไขมันต่ำ น้ำตาลน้อยๆ อาจเป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ จะส่งผลดีกับร่างกายมากกว่า 3. ไม่ควรดื่มในขณะท้องว่าง และไม่ควรดื่มแทนอาหารมื้อหลัก เพราะในกาแฟมีสารเร่งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร หากดื่มในตอนท้องว่างก็จะทำให้เกิดอาการท้องอืด ซึ่งอาจเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ อีกทั้งยังทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบ หากดื่มแทนอาหารมื้อหลัก ดังนั้นควรดื่มหลังอาหารจะเหมาะสมกว่าค่ะ 4. ไม่ควรหักดิบเลิกดื่มกาแฟแบบกระทันหัน โดยเฉพาะผู้ที่ดื่มกาแฟอยู่เป็นประจำ การเลิกดื่มกาแฟแบบหักดิบในทันที จะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ อ่อนเพลีย และง่วงนอนได้ นอกจากนี้เนื่องจากกาแฟมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ จึงควรดื่มน้ำตามหลังการดื่มกาแฟทุกครั้ง เพื่อชดเชยน้ำที่ถูกขับออกมาด้วยนะคะ เห็นกันแล้วนะคะว่าประโยชน์ของกาแฟมีดีต่อร่างกายอย่างไรบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดื่มในปริมาณที่พอดีและดื่มในเวลาที่เหมาะสมด้วย เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริงนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านรวมสาระขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ